ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
มาดูค่ะแม่แม่คู่ปรับแกล้งอะไรกันอีกแล้ว แกล้งอะไรวาอีกแล้ว แม่แม่วาบ่นพึมพำพึมพำมาดูสิ อะไรก็ใช้ใช้ตลอดเลย ไม่เคยจะมีของฝากหรือว่าค่าแรงใช้ถือกระติกทุกวันเลยแม่แม่ ถือดีๆนะ ดูค่ะแม่ดู
ถือมันเลยค่ะถือมันเลยค่ะไม่ต้องไปใช้พี่ควานนะ
จะไปใช้พี่ควานนั่นนั่นจะไปใช้พี่ควานนั่นนั่น
อย่าไปใช้พี่หนุ่ยนะ อย่า
อย่า จะไปใช้พี่ควานเหรอโอ้อย่าฟ้าไม่ถือหรอก ไม่เอา ไม่เอา เอา มาวางให้ทำไมไม่ถือ โอ้ยแบงค์ใช้วาวาก็ถือไปวาวาบอกว่าก็แกเป็นเมียมันแกก็ถือชิ
โอ้ย
โอ้ยก็ฟ้าถ่ายคลิปอยู่
เอาเก็บถือไปอีกขึ้นบ้านเก็บมาเก็บมาเก็บมาเร็วมา
มาถือไปเอง แม่ดู ให้พี่หนุ่ย หนุ่ยแกถือชิ ใช้พี่หนุ่ยถืออีกดูสิแล้วก็ไม่ใช้แม่ควานค่ะแม่ พ่อพ่อ นู่นเอาไปวางไว้นู่นแล้วให้ไปวางเอาเลย มาดูนะคะแม่แม่
มา
วันไหนไม่ได้แกล้งวาคือนอนไม่หลับใช่ไหมเนี่ยแล้วก็มีการเดินดิ่งมาหาแม่ควานด้วยนะ แกถือชี่กระติกพวกแก เก็บอีกแล้วอะไรก็อะไรก็วาอะไรก็วาตลอดเลย ค่าแรงก็ไม่มีใช้อย่างเดียว ใช้วาอย่างเดียวเลย มาแล้วครับแม่ มาแล้ว พ่อแม่แม่ดู เอาไปให้พี่หนุ่ยถือ หนุ่ยถือว่ะหนุ่ย แม่รอดูนะเอาไปใช้พี่หนุ่ยต่ออีกดูสิ ใช้หนุ่ยหนุ่ยแกถือหน่อย โอ้ยโน ถือเองก็ไม่ได้ ถือเองเลย ใช้นิดใช้หน่อยไม่ได้นะคะแม่แม่เราก็ไม่ชอบใช้คนอื่นต่อ ดูข้างหลังได้อะไรมาพี่จู ว้าจะถึงบ้านง่ายไหม ฮะ จะถึงบ้านง่ายไหมนี่
นี่นี่เก็บเถอะ
ฮะ
เก็บเนี่ยเก็บเก็บ เก็บไปเก็บไปบ้านเก็บเร็ว
ดู ดูค่ะแม่แม่ดู
เก็บมามา
พี่จูมาละ
เก็บมาเร็วมา
ใช้จูนั่นมีลูกไว้ทำไมไม่ใช้
มาเลยมา
แม่แม่คอยดูแม่เอาไปให้พี่ควานอีก
เก็บมาเลย มาเร็วมาเลยเก็บมาเลย
ให้พี่ให้พี่ควานทัดลุงทัดถือชี
มามา
ถือแม่
ไปใช้ลุงทัศน์
ไม่ใช่ลุงทัศน์ต่อลุงทัศน์เราเป็นผู้ใหญ่เราต้องให้เด็กถืออ่ะ
เอาเก็บถือเก็บ
เธอต้องถือ
เก็บถือดีๆเก็บมา
แม่ดู
เออถือมาเก็บมา
แม่ดูคน
ปาเก็บดีๆป่ะ
รอบนี้จะไปใช้ใครอีก
เก็บดีๆเอาถือมาเก็บ
หนาว หนาวจะถือ
ปาเก็บดีๆ
เออเดี๋ยวมีค่าแรงให้ขึ้น
เดี๋ยวมีค่าแรง
ขึ้นบ้านเดี๋ยวมีค่าแรงให้ ใช้หนาวหนาวถือให้พ่อแกหน่อย
ถือมาเก็บเก็บแล้ว เอาเก็บถือพอป่ะ
เดี๋ยวหนาวถือ
เอาเก็บเก็บเนี่ยถือเก็บเออเก็บ
อ่ะถือจับเร็ว
เอาเก็บถือแล้วถือมาเออถือมาเก็บแล้วเก็บ
ว่าก็ขี้เกียจถือเหมือนกันเด้อแม่แม่เอามาว่าแหละผู้ใหญ่ต้องถือมันหนัก
ไม่ลงเห็นไหม เอามา มาเก็บถือ เออเก็บถือมาเก็บมา ป๋า เก็บถือเออถือมาเก็บ
<laughs> จูเดิน
เก็บเร็ว
ไม่ถือ
เก็บเก็บ
ไม่มีค่าแรงให้นะไม่ต้องบ่น
ถือเก็บถือมา
บ่นในใจนะคะแม่บ่นในใจ
ถือมา
มีบ่นในใจด้วยนะ
เดี๋ยวจะเอาค่าแรงให้
มีค่าแรงด้วยเหรอ
มีมาเก็บ
แบงค์บอกว่าเดี๋ยวมีค่าแรงให้
เอาเก็บเอาเก็บเก็บ มันไม่มีอะไรในกระติกอะ เก็บถือเอา
เดี๋ยวมีค่าแรงให้มา
เอาเก็บแล้วเก็บ
เอาอะไรวันนี้
เก็บ
ลิปสติกหนึ่งแท่ง
เอาเก็บเก็บ
อ่ะถือเออบอกว่าลิปสติกหนึ่งแท่งค่ะแม่แม่ไปเลย
เอาเก็บไปเออเก็บมา
รีบไปอย่างไว จะไปใช้คนอื่นนั่นน่ะแม่ เออดูนะจะไปใช้ใคร แม่เราดูจะไปใช้ใคร เดินนี่ไม่ใช่อะไรนะหาคนใช้ต่อนั่นน่ะแม่ เอาไปให้ลุงทัศน์หรือเปล่า แม่คอยดูเด้อเอาไปให้ลุงทัศน์อีก แบงค์เอาไปให้ลุงทัศน์อีกแล้วแบงค์ อ่ะเอาไป โอ๊ย ไปใช้แต่ลุงทัศน์ลุงทัศน์ไปนั่งนู่นอ่ะพ่อวางไว้ไปนั่งตรง
ลุงทัศน์ไปนั่งข้างหน้านู่น
ไม้นู่นเด้อ
วางกระติกไว้ให้
จะไปใช้ลุงทัศน์ได้ยังไงลุงทัศน์ ลุงทัศน์ตัดหญ้าก็เหนื่อยแล้วเนาะ เออ ลุงทัศน์ตัดหญ้าเหนื่อยแล้ววายยังจะไปใช้ลุงทัศน์อีก
มามามาลูก
เฮ้ยเนาะ
เก็บอีก เก็บมาเก็บอีก
ให้ไปใช้แต่ลุงทัศน์
เอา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 
ไปใช้พี่ขวัญค่ะแม่รู้จักใช้ด้วยนะ
เอา
อ่ะน้ำแข็งก่อน
เอา เอากินกินแน่วันปุ้ยปุ้ยปุ้ย
เดี๋ยวลุงทัศน์จะไปนั่งตรงโน้น ป้าโป้ยป้า
ปุ้ย อ่ะ
ไปถือไปเร็ว
อ่ะเอาละเอาละ
ขึ้นบ้านขึ้นบ้านกันเถอะ
เอาเก็บแล้วถือมาเร็ว
ป้า
มา เอาเก็บเก็บเก็บไปดิเก็บมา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 เร็วมามา
จะถึงบ้านกี่โมง จะถึงบ้านกี่โมงเนี่ย
เก็บมา เร็ว มาเก็บมา มามาเก็บมา
จะไปใช้หลานอีกนั่น นึกว่าจะใช้หลานอีก <laughs> ใช้ลูกตัวเองนะ
มา
มีลูกสาวไว้ทำไม มีลูกสาวไว้ไม่ใช้ค่ะแม่
เฮ้ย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  เก็บมาเก็บมาเก็บไปดิ
เออใช้จู
อย่าไปใช้จูเก็บมาเก็บมาเก็บ
ใช้จูเก็บต่อ
เก็บมาไปเก็บดีๆ เก็บดีๆไม่ต้องไปค้น เก็บดีๆ
ว่าจะเอากระบะทิ้งแล้วนะ
เก็บดีๆ ไปวันมา มามามา
บ้านกี่โมงเนี่ย ว้า เออ รีบเลย จะโยนทิ้งนะ
มาเร็ว
ขึ้นบ้านกันเถอะ
มามาเก็บมา
กินก็ไม่ได้กินด้วยนะวาเนาะยังจะมาใช้อีก อย่าไม่เอา ไปถือไปสิมาให้ฉันทำไมเนี่ย แม่ดูมาเอาให้หนูอีกแล้ว คนเขาถือ
ไปไหน ไปไหน
ถือไปเอง <laughs> โอเคอ่ะถือก็ได้ถือถือให้แค่นี้
โอ้ยแค่นี้ มึงมึง
แม่ดูนะ
พอวางไว้ตรงหน้าบ้านแล้วก็ไป
แม่ดู แม่ดูนะ ดูสิ มาวางไว้ให้หนูแล้วก็เดินไปเฉยเลย
เอาไปถือเก็บถือมาเร็วเอาไปเอาไป
ปุ้ยบอกว่าหนูหนูถือไม่ได้หรอก
เอาไป เอาเก็บแล้วเก็บเก็บเก็บแล้วเก็บเออเก็บแล้วเอาเก็บแล้วเก็บถือแล้วเก็บเก็บแล้วเก็บ
ใช้พี่ปุ้ยต่อ
เก็บถือแล้วเก็บมา
ใช้พี่ปุ้ยต่อ
เอาเก็บแล้วเก็บเออเก็บแล้วเก็บเออเก็บเก็บถือแล้วเก็บเก็บเก็บ เก็บมาแม่เก็บนี่เก็บนี่เก็บนี่เก็บถือ เอาถือเก็บถือ
โอ้ยวาวาไม่ต้องเอาขนมเลยนะ มาใช้เราต่อค่ะแม่ แล้วแม่ขวัญจะถือได้ยังไงฉันถือกล้องอยู่เธอ ร้ายกาจมากค่ะแม่ ใช้ทุกคนที่ขวางหน้า <laughs> ความน่ารักของแม่วา ขยันแกล้งด้วยนะ แบงก์ก็ขยันแกล้งด้วยนะ วาบอกว่าแกช่องผัวเมียนั่นแหละ ชอบแกล้งฉันตลอดเลย วาขึ้นบ้านปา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 ไม่ใช้ละ ใช้แค่นี้แหละ สำหรับคลิปนี้แม่ๆท่านไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ขวัญแล้วก็ครอบครัวก็ขอตัวลา พาเด็กๆขึ้นบ้านไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย